บทที่สาม โอ้ พระเจ้า ผมรู้ดีว่าพระองค์หมายความตามอย่างที่พูดจริงๆมาโดยตลอด แต่นั่นคงเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อสำหรับใครหลายๆคน มีหลักการขั้นพื้นฐานของชีวิตบางประการ ที่เราจะพิจารณามันให้ลึกลงไปอีกสักหน่อย ซึ่งมันอาจทำให้ง่ายต่อการจดจำ ยึดถือความทรงจำบางส่วนนี้เอาไว้ในความจริงของเธอได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ลืมมันไปง่ายๆ คือความจริงที่เป็นของเราเอง ที่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองด้วยความคิด คิดแบบนั้นเป็นปกติ จนกลายเป็นความเชื่อ คำพูดและการกระทำของเรา นี่เป็นการสร้างสรรค์ความจริงสามระดับ หากยังไม่ลืมกันครับ ผู้แปล เมื่อเราสำรวจหลักการขั้นพื้นฐานเหล่านี้ จนทำให้เธอเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้มากขึ้น เธอจะได้รู้ว่าสิ่งที่เธอเรียกว่าความตายนั้น คือห้วงขณะหรือโอกาสในการสร้างสรรค์ที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง เห็นไหมครับ มีแนวคิดที่น่าสนใจโผล่มาอีกอย่างแล้ว ความตายคือห้วงขณะแห่งการสร้างสรรค์ งั้นหรือครับ ห้วงขณะแห่งความตาย คือหนึ่งในห้วงขณะที่ทรงพลังที่สุด เท่าที่เธอจะเคยได้พบเจอ ความตายถูกใช้ในฐานะเครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่ถูกนำไปใช้อย่างตั้งใจ ความตายเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เพื่อสร้างสรรค์บางสิ่งที่พิเศษ เหนือธรรมดาได้อย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกอธิบายให้เธอฟังเช่นกัน ความตายเป็นเครื่องมือ งั้นหรือครับ ความตายไม่ได้เป็นแค่ประตูเข้าออกหรอกหรือครับ ความตายคือประตู มันไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นประตูวิเศษ เพราะพลังงานที่ซึ่งก็คือเธอ ที่ผ่านประตูนั้นจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่อยู่อีกด้าน โอเคครับ โอเค หยุดตรงนั้นก่อนครับ พระองค์กำลังทำให้ผมหัวใจวาย เราช้าลงอีกหน่อยได้ไหมครับ ผมขอให้พระองค์ช่วยทบทวนเรื่องนี้ ให้ผมฟังอีกครั้ง และย้อนกลับไปเพื่อเติมคำในช่องว่างสักสองสามช่อง ได้ไหม เพราะสิ่งที่พระองค์เพิ่งพูดไป ทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมากมายเลยล่ะครับ เราจะสำรวจพวกมันทั้งหมด และฉันจะตอบคำถามที่เธอสงสัยอยู่ให้ครบทุกข้อ เยี่ยมไปเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่แนวคิดเรื่องการใช้ความตายเป็นเครื่องมือ ความคิดแบบนั้นเป็นสิ่งใหม่สำหรับผม ผมไม่เคยคิดถึงอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย เครื่องมือหมายถึง บางสิ่งที่มีไว้ใช้ตามวัตถุประสงค์ เป็นบางสิ่งที่ใครๆก็อยากใช้ แต่ผมไม่อยากตายนี่ครับ ไม่อยากใช้ ไม่มีใครที่อยากตายหรอกนะครับ ไม่ว่าใครก็ต้องการที่จะตายกันทั้งนั้น ทุกคนต้องการที่จะตาย งั้นหรือครับ แน่นอน ไม่งั้นความตายจะเกิดขึ้นกับเธอได้ยังไง เธอคิดว่าความตายเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยขัดต่อเจตจำนงของเธออย่างนั้นหรือ ผมแน่ใจว่าคนจำนวนมากคงไม่คิดแบบนั้นนะครับ ไม่เห็นรู้สึกว่าอยากตายเลย แต่ดันตายเฉย ก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่าตนเองจะตั้งใจตายเองอย่างที่พระองค์บอกได้อย่างไร ผู้แปล ไม่มีสิ่งใดสามารถเกิดขึ้นได้โดยขัดต่อเจตจำนงของเธอ นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ซึ่งจะนำเราไปสู่ เธอไม่สามารถตายโดยขัดต่อเจตจำนงของตัวเธอได้ เธอไม่สามารถตายได้ หากเธอไม่มีเจตนาที่จะตาย ถ้าในอดีตผมคิดได้ว่านั่นอาจเป็นเรื่องจริง มันคงเป็นการรู้ความจริงที่จะช่วยปลอบประโลมใจผมได้อย่างวิเศษมาก แต่ผมจะทำใจให้ยอมรับความจริงนี้ได้อย่างไร หากประสบการณ์ในชีวิตของผม ที่มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น โดยที่ผมไม่ได้ต้องการให้มันเกิด ไม่มีสิ่งใดสามารถเกิดขึ้นได้ โดยที่เธอไม่ต้องการให้มันเกิด ไม่มีสักสิ่งเลยเหรอครับ ไม่มี เธอคิดไปเอง จินตนาการไปเองว่าสิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ โดยที่เธอไม่ต้องการให้มันเกิด แต่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น และการคิดแบบนั้นทำให้เธอหลงคิดไปว่าตัวเองได้ตกเป็นเหยื่อ หรือตกเป็นผู้เคราะห์ร้าย และเป็นเพียงแค่เหยื่ออย่างเดียวเท่านั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้อีก ไม่มีอะไรที่จะฉุดรั้งการวิวัฒนาการของเธอได้มากไปกว่าการคิดแบบนี้อีกแล้ว แนวคิดเรื่องการตกเป็นเหยื่อนี้ ถือเป็นสัญญาณอันเด่นชัด ที่บ่งบอกถึงการรับรู้อันคับแคบจำกัด ซึ่งการตกเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เคราะห์ร้ายอย่างแท้จริงนั้น ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะบอกคนที่ลูกสาวถูกข่มขืน หรือคนที่ทั้งหมู่บ้านถูกกวาดล้าง ด้วยการกระทำอันชั่วร้ายอย่างการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ว่าไม่มีใครตกเป็นเหยื่อ หรือเป็นผู้เคราะห์ร้าย การพูดในลักษณะนั้นกับผู้คนในขณะที่พวกเขากำลังจมอยู่ท่ามกลางความทุกข์นั้น คงไม่เกิดประโยชน์อะไรในช่วงเวลาดังกล่าว เพียงแค่อยู่กับพวกเขาด้วยความเมตตากรุณาอย่างสุดซึ้ง ห่วงใยดูแลเอาใจใส่ และเยียวยาพวกเขาด้วยความรัก อย่าเสนอคำพูดซ้ำซากจำเจทางจิตวิญญาณ หรือคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญา เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของพวกเขา รักษาความเจ็บปวดนั้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปรักษาความคิดที่สร้างความรู้สึกเจ็บปวดนั้นในภายหลัง แน่นอนว่าในความรู้สึกของมนุษย์โดยทั่วไปนั้น มีคนที่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ และสถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตจริงๆ ทว่าประสบการณ์ของการตกเป็นเหยื่อนี้สามารถเป็นจริงได้เฉพาะในบริบทของการรับรู้ตามปกติเท่านั้น เพราะการตระหนักรู้หรือการรับรู้ของมนุษย์โดยทั่วไปนั้น คับแคบจำกัดอย่างมาก เมื่อฉันบอกว่าการตกเป็นเหยื่ออย่างแท้จริงนั้นไม่มีอยู่จริง ฉันกำลังพูดจากระดับของการตระหนักรู้ที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง นี่เป็นระดับของการตระหนักรู้ที่สามารถบรรลุได้ เมื่อความเจ็บปวดของพวกเขาได้รับการเยียวยาแล้ว ผมคิดว่าคำพูดของพระองค์คงยากที่จะยอมรับสำหรับผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าพวกเขาจะเจ็บปวดทางอารมณ์อยู่หรือไม่ก็ตาม สิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่นี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่ศาสนาดั้งเดิมเกือบทั้งหมดในโลกพูดกันมา เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ความลึกลับคือวิถีทางของพระผู้เป็นเจ้า พวกเขาประกาศจงมีศรัทธาในแผนการอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ ในตอนหลังของการสนทนานี้ เราจะมีโอกาสได้สำรวจถึงแนวคิดเกี่ยวกับแผนการอันสมบูรณ์แบบที่ว่านั้น และเราจะมาดูกันว่า วิญญาณปัจเจกที่แตกต่างกันแต่ละดวงจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอย่างไร เพื่อสร้างผลลัพธ์ในชีวิตส่วนบุคคล และชีวิตส่วนรวมบนโลก ด้วยวิธีอันเฉพาะเจาะจงและสมบูรณ์แบบ พร้อมด้วยเหตุผลที่เฉพาะเจาะจงและสมบูรณ์แบบ อันที่จริงแล้ว ฉันจะขอให้เธอยกตัวอย่างถึงเรื่องนั้นให้ฉันฟังด้วย
เหรอครับ
ใช่แล้ว และเธอจะรู้ว่า ฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ในตอนที่ฉันทำแบบนั้น สำหรับตอนนี้ จงสงบใจของเธอด้วยการรู้ว่า ทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยความสมบูรณ์แบบ
ผมจะพยายามครับ ผมจะพยายามจดจำความคิดนั้นเอาไว้ และน้อมรับมันเข้าสู่หัวใจอย่างที่พระองค์ขอ แต่พระองค์กำลังไปเร็วมาก เราเพิ่งคุยกันได้ไม่นาน แต่พระองค์ก็นำเราไปสู่ ผมขอพูดได้ไหมครับ ไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้นเหนือจินตนาการเรียบร้อยแล้ว ด้วยความเคารพนะครับ บทสนทนานี้กำลังจะพาเราไปที่ไหนกันแน่
ไปที่ที่เธอต้องการไปมาโดยตลอดยังไงล่ะ
ซึ่งที่นั่นก็คือ
ไปสู่ความจริง มันไม่มีความจริงอื่นใดอีก นอกไปจากความจริงที่อยู่ในตัวเธอ ความจริงอื่นทั้งหมดที่นอกเหนือไปจากนั้น เป็นความจริงที่คนอื่นกำลังบอกเธอ